วัสดุในการนำมาเพาะปลากัดนะครับ อันดับแรกต้องคำนึงถึงพื้นที่ที่เรามีก่อนนะครับ อย่างชื่นใจปลื้มใจปลากัดเนี่ยเป็น home breeder ก็คือเป็นผู้เพาะพันธุ์ปลากัด แบบไม่ได้ทำเป็นฟาร์มนะครับ ก็คือเพาะบ่อสองบ่อ หรืออาจจะถึงสิบบ่อ ซึ่งวัสดุแรกที่เราเลือกก็คือตัวกะละมังนะครับ แต่ข้อเสียของกะละมังคือมันใช้พื้นที่เยอะ แล้วพื้นที่ที่เรามีเนี่ยมันน้อยนะครับ ตอนนี้เราก็เลยปรับจากกะละมังนะครับ มาเป็นกล่องโฟม แล้วก็จัดเรียงบนชั้นวาง ซึ่งชั้นวางก็หาได้ทั่วไปนะครับ ข้อดีก็คือมันประหยัดพื้นที่แล้วมันได้จำนวนบ่อเยอะ ถ้าใช้สิบบ่อในกะละมังเนี่ย พื้นที่ทางเดินแทบจะไม่มีนะครับ ยังไงก็เลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เรามีนะครับ เลือกใช้วัสดุดีมันก็ได้หลายบ่อนะครับ ลงทุนทีเดียวก็คุ้มค่า สวัสดีครับ